การอาจารย์ออสสอนตัดผมได้KTO Academy ครับวันนี้เรามาดูเทคนิคของการตัดบ๊อบหรือบ๊อบซอยนะครับนะบ๊อบจริงๆคำว่าบ๊อบก็คือการตัดลักษณะของการหวีผมแต่ละสัดส่วนนะครับ มาลงให้เสมอกันนะครับด้านข้างสองข้างนะครับ ด้านหลังก็สองด้านนะครับหรือตัดที่เสมอกันรอบ body สมัยก่อนก็เรียกเป็นทรงนักเรียน นะครับ หรือเป็นการตัดบ๊อบคำว่าบ๊อบก็คือตรง แต่ณวันนี้เราเอาทรงแล้วก็เอาเทคนิคของการตัดผมลักษณะบ๊อบไล่ คือเรามีการตัดตรงและ shape ของ body และทรง คาวเรียบแรกและฮาตามโครงสร้างตามสรีระเนี่ยมันเป็นรูปบ๊อบแต่การตัดบ๊อบลักษณะนี้คือเราต้องการไล่ลักษณะของเส้นผม หรือเราดึงกลับมาเรียกว่าบ๊อบซอยคำว่าบ๊อบซอยในที่นี้ความหมายก็คือการตัดที่ต้องการให้เป็น step เป็น section เป็นลายเป็นแนวเป็นการทำงานในเวอร์ชันต่างๆ ของการตัดบ๊อบให้มันมีความ smooth ไล่ของชั้นออกมานะครับต่างกับเป็นบ๊อบคำว่าบ๊อบเนื้อผมอาจจะยาวอยู่ 10 นิ้ว ความยาวแต่ละชั้นแต่ละชั้นก็ยัง 10 นิ้ว แต่บ๊อบไล่นะครับอาจจะเป็น 10 นิ้ว แล้วก็ 5 6 7 8 9 ก็คือไล่เป็น step ไล่เป็น section แล้วเป็นลายเป็นแนวออกมาตามโครงสร้างตามสรีระตามรูปแบบ ตาม body แล้วก็ตามรูปทรงครับ อันนี้เป็นที่มาของการตัดบ๊อบซอยครับ ครับเพื่อไม่เสียเวลาเลยครับ เรามาเรียนรู้เรามาเทคนิคในการทำงานของ KTO Academy หรือนะครับเป็นแนวของนะครับ Automatic Cut ของสถาบันเรา KTO Academy ครับวันนี้ผมเริ่ม point หรือเริ่มจุดแรก เป็นการใช้องศาและใช้ฉากใช้ระดับก่อนนะครับ จุดแรกอย่างที่เคยบอกว่าผมตัดให้เป็นกรอบลักษณะของบ๊อบบ๊อบในที่นี้ก็คือการตัดลักษณะตรงพอจุดที่2หรือลายที่2หรือเป็น step ที่2เรามีการดึง มีการโน้ม มีการวางองศา มีการวางฉาก มีการวางลายนะครับ แล้วก็มีการวางแนวลักษณะของทรงออกมา ให้เห็นลักษณะในรูปแบบของการทำงานในสไตล์เรานะครับก็คือ KTO by Academy ครับอย่างที่บอกว่าการตัดลักษณะนี้เราต้องการเห็นไหมครับลายและเรียงของชั้น ท่านจะมองเห็นนะครับ step ของละชั้น และลายและแนวเนี่ยมันจะมีการเรียงชั้นออกมาตั้งแต่ชั้นบนนะครับค่อยลงมาไล่ลงมาทีละชั้น แต่ถ้ามองดูใกล้ๆอาจจะชัดนะครับ ครับเพื่อให้เสร็จครับส่วนต่อไปเช่นเดิมครับ อย่างที่บอกว่าเราวางกรอบไว้แล้ว ก็ลงมาดูลายแล้วก็มาดูแนวอีกที แล้วมาไล่ลักษณะทรงอีกที เพื่อให้ลายและให้แนวลักษณะของเส้นผมนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เป็นชั้นออกมานะครับ เราหวีมาแล้วเราปัดออกมาแล้ว เราไส้ไล่ทรงออกมาแล้วนะครับ ชั้นลายแนวรูปร่างของทรงกรอบ นะครับ และ นะครับ แล้วแนวลักษณะของทรงออกมาครับ อันนี้ก็คือนะครับเป็นที่มาที่ไปครับเพื่อนๆและน้องๆครับ เราศึกษา นะครับลองพัฒนาแล้วก็ลองเรียนดูลองดูนะครับนะการตัดในที่นี้มันมีความหมายหลายอย่างนะครับบ๊อบทุยบ๊อบเทบ๊อบทวง นะครับบ๊อบเบิ้ลนะครับนะแล้วก็บ๊อบลากใส่นะครับหรือนะครับ เป็นบ๊อบลักษณะบ๊อบตรงหรือบ๊อบนักเรียนหรือบ๊อบ baby คำว่าบ๊อบมีเป็นสิบนะครับนะแต่ว่าเราจะตัดยังไงตามโครงสร้างตามสีละ ตามรูปแบบตามลายและก็ตามแนวครับ ครับเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับทรงแต่ละชั้นออกมาแต่ถ้าผมของคุณนะครับถ้าผมเขาหนาเราตัดออกมามันก็จะโค้งออกมาหุ้มออกมาเลยนะครับแต่ในกรณีเคสนี้เราต้องการให้เส้นผมเขาไล่นะครับเราจะมองเห็นชั้นและลายและแนวของทรงออกมาให้เห็นเลยนะครับเห็นไหมครับหน้ากรอบและรูปลักษณ์ของทรงออกมา ได้เป็นไล่ตามออกมาทรงและตามลายตามแนวตาม body ตามโครงสร้างตามสีละตามรูปแบบเลย ครับพอเสร็จแล้วนะครับ เรามาดูตัวคอเคลียร์ คอเคลียร์ในที่นี้ความหมายผมก็คือการดึงการโน้มการ layer โซนของด้านข้างนะครับเราดึงเราโน้ม เรา layer มาครับเพราะเราต้องการให้มีเนื้อผมของด้านข้าง เคสในกรณีนี้นะครับอย่าลืมนะครับเราคำนึงถึงโครงสร้างเราคำนึงถึงทีละ เราคำนึงถึง body และรูปหน้าเขานะครับหลายๆคนนะครับใบหน้าเล็กอาจจะปาดหายไปเลยแต่หลายคนใบหน้าใหญ่อาจจะมีตัวคอเคลียร์อาจจะมีเนื้อผม อาจจะมีลายอาจจะมีแนวลักษณะของทรงออกมาให้ตามลักษณะโครงสร้างให้ตามรูปแบบของสวยดีครับพอเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับเรามีการตั้งฉากตั้งองศาวางลายวางแนว 45 องศาฉากลายและแนวเราทำตามตัว U ตัว V ตัว Arrow นะครับ ครับเสร็จแล้วเราก็แบ่ง point หรือแบ่งจุดนะครับจุดที่สำคัญคือ 45 องศา ลายและแนวสำหรับปลายหูแล้วก็ถึงกลางศีรษะ เราดึงขึ้นมาแล้วก็ตั้งฉาก ตั้งองศาขึ้นมาครับวางลายวางแนววางกรอบวาง รูปลักษณ์ของทรงให้เข้ากับ body ให้เข้ากับลายแล้วก็ให้แนวครับอย่าลืมนะครับการดึงการยกการโน้ม การไล่ลักษณะของเส้นผมเราต้องการให้อยู่ลักษณะของ 45 หรือให้มีเนื้อผมของด้านข้างนะครับให้มีตัวคอเคลียร์นะครับหรือให้การยกให้พอประมาณนะครับเช่นเดิมนะครับพอ point ที่3นะครับเราก็ใช้ฉากใช้ลายใช้แนวใช้กรอบนะครับใช้หลักของการที่เราตัดนะครับ point หรือจุดของที่คราวที่แล้วมาเป็นเกณฑ์ อย่างนี้นะครับถ้าเราต้องการให้สูง เรายกให้สูงนะครับอย่าลืมนะครับถ้าเราต้องการให้ต่ำ เรายกให้ต่ำนะครับอยู่ที่ลูกค้าและความต้องการของช่างนะครับว่าเอาสูงมาต่ำลักษณะไหนครับแค่นี้ก็เป็นนั้นว่าทรงและรูปแบบ และสไตล์และการทำงานของเราครับให้เพื่อนให้น้องได้ช่างเสริมสวย แล้วหลายๆคนทุกท่านที่รับชมอยู่ก็จะได้เรียนรู้ แล้วก็จะไขว่คว้าแล้วเราก็จะไปด้วยกันนะครับในสไตล์นะครับ KTO Bar Academy เราเรียนรู้เราเสริมสร้างเราพัฒนาแล้วเราหาหลักการการทำงานในสไตล์เรานะครับนะ ครับพอเสร็จแล้วเช่นเดิมนะครับผมมีการดึงองศา ดึงฉากแล้วก็วางลาย วางแนวลักษณะของทรงออกมาครับให้ได้ตาม body ให้ตามรูปลักษณ์ของทรง ให้ตามลายแล้วให้ตามแนวแล้วให้ตามโครงสร้างนะครับอย่าลืมนะครับโครงสร้างเขาด้านบน นะครับเป็นใหญ่นะครับส่วนด้านท้ายทอยนะครับเป็นข้อออกมาเวลาเราตัดเห็นไหมครับลายและแนวจะต้องให้เข้ากับโครงสร้างให้กับเข้ากับ body ให้เข้ากับรูปลักษณ์ให้เข้ากับรูปทรงตามที่เราจินตนาการ อันนี้ก็คือเทคนิค อันนี้ก็คือการทำงานอันนี้ก็คือสไตล์แล้วนะครับ KTO Academy ครับเพื่อนๆน้องๆลองรับชมดูครับนะฮะ จุดแรกที่ผมเริ่มออกมาก็คือการตัด หาฐานหากรอบการเป็นบล็อกจุดที่สองคือการ layer การดึงการโน้มการ twist การบิดหรือการสะบัดคัด ได้ลักษณะทรงมาให้มีการตัดออกมาจุดที่สามมีการวาง point หรือก็มีการวางคอเคลียร์ออกโจ ออกเกณฑ์ลักษณะของปลายหูได้ลักษณะออกมาเพื่อดึง layer โน้มให้มีลักษณะของด้านข้างจุดที่สี่คือการดึงองศาดึงฉากสร้างลักษณะของความทุยลักษณะของ 4.5 นะครับได้ลายแล้วก็ได้แนวตามโครงสร้างจุดที่5นะครับลักษณะที่เราแบ่งไว้หรือ half ลักษณะของตามของทรงออกมาให้มีความสมดุลและให้มีความกลมกลืนกันครับแค่นี้ก็คือเป็นเทคนิคแค่นี้ก็คือเป็นการทำงานในสไตล์แล้วนะครับ KTO Academy โดยเราโดยการใช้หลักลักษณะของแนว automatic ครับ เป็นการทำงานที่เขาเรียกว่าเป็น ฟรีสไตล์ว่างั้นเถอะนะครับให้ดูแล้วง่ายให้ดูแล้ว ชัดออกมาครับเห็นไหมครับทรงและรูปแบบออกมาชัดเห็นแล้ว เรามาดูอีกข้างหนึ่งนะครับ การตัดอีกข้างหนึ่งนะครับก็คือการเริ่มต้น ในที่นี้ความหมายของผมก็คือเริ่มจาก ความยาวของโซนของส่วนหน้าก่อน เห็นไหมครับหน้าผมจะเริ่มนะครับวางตัดเป็นบ๊อบก่อนนะครับอันนี้ก็คำว่าบ๊อบคำว่าบ๊อบก็คือการหวีผมออกมาไล่ออกมาตัดให้เสมอกันทั่วศีรษะหรือเป็นบ๊อบนักเรียนนี่ก็เรียกว่าบ๊อบพอเสร็จแล้วเราต้องการที่จะให้เส้นผม วางลายวางแนวลักษณะไล่ของทรงออกมาเราก็มีการยกไล่มีการลักษณะ ลายและแนวลักษณะทรงออกมาให้มองลักษณะของชัดกันไปทิศหนึ่งนะครับพอชั้นที่สามเช่นเดิมนะครับพอยและจุดต่างๆที่วางกรอบวางลายใช่ไหมครับเราก็เอาลายเอาแนวลักษณะออกมาเพื่อให้ทรงและที่เราตัดไว้ มันมีการไล่และปัดชั้นออกมา เห็นไหมครับเพื่อนๆครับลายและแนวแต่ละชั้นที่เราวาง step ไว้ที่เราวาง section ไว้วางลายไว้มันจะเป็นชั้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 นเป็นลายเป็นแนวให้เลยแต่ถ้าเป็นบล็อกที่มันเสมอกันก็คือถ่วงมาเท่ากัน ผมจะมีน้ำหนักเป็นก้อนจะไม่ปัดจะไม่ไล่ลักษณะนี้นะครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับ ที่เดิมนะครับนะ การตัดลักษณะนี้การวางลายลักษณะนี้ เราก็ต้องมีจุดเชื่อมในที่นี้นะครับนะเรามาดูด้านข้าง ในที่นี้ก็ครับผมวางลายวางแนวลักษณะของกรอบลักษณะของจอที่เราวางรูปแบบไว้ เรามีการดึงมีการ layer มีการโน้มออกมาโดยการเขาเรียกว่า นะครับคอเคลียร์ในที่นี้ก็คือการดึงการโน้มให้ลักษณะของด้านท้ายทอยหรือด้านคอให้มันมีลักษณะลายและแนวลักษณะของทรงออกมาครับอันนี้ก็คือการตัวคอเคลียร์การสร้างเนื้อผมการเพิ่มเนื้อผมให้มีปริมาณและให้มีด้านข้างให้มองลักษณะของความทุยแล้วก็ให้มีความไล่ลักษณะของทรงออกมาครับพอเสร็จแล้วนะครับเช่นเดิมนะครับในการตัดลักษณะนี้หรือการทำลักษณะนี้เราต้องการให้ศีระหรือศีรษะเขาทุย โดยการตั้งองศา 45 โดยการวางลายวางแนวนะครับเป็นลักษณะตัว U ตัว V หรือเป็น arrow ชาว area back นะฮะตามโครงสร้างตามศีระตามรูปแบบเป็นองค์ประกอบที่สำคัญครับพอเสร็จแล้วนะครับเราก็ขยับมาครับนะมาดูโซนอีกซีกหนึ่ง นะครับเราเก็บ เราไล่ลักษณะของปลายซีกหนึ่งเพื่อวิ่งเข้าหาลักษณะของกึ่งกลางอย่างที่ผมบอกว่าที่เราตั้งนะครับตั้งกรอบไว้หรือนะครับเป็นลักษณะตัว V ไว้หรือเป็น arrow ที่เป็นธนูวิ่งเข้าหากัน อันนี้ก็คือเป็นเทคนิค อันนี้ก็คือเป็นการทำงาน อันนี้ก็คือเป็นสไตล์แล้วนะครับ KTO Academy ครับเราเสริมสร้าง เราพัฒนา แล้วเราก็ใฝ่ฟ้านะครับแล้วเราก็หาเทคนิคของการทำงานในสไตล์เรานะครับ KTO by Academy ครับเราเรียนรู้ เราพัฒนาแล้วเราก็เสริมสร้าง เราก็หาเทคนิคต่างๆในสไตล์ในรูปแบบ ในการทำงาน แล้วก็ในการเรียนรู้แล้วก็ในการที่ นะครับเอาแนวและยุคและสมัยใหม่นะครับมาพายมาดัดแปลงมาเสริมสร้าง มาต่อยอดแล้วก็มาวางลายแล้วก็วางแนวแล้วก็วางจุดมาครับเช่นเดิมนะครับพอเราได้ point ลักษณะของตัวที่เราไล่เสร็จแล้วเราก็มาต่อช่วงที่นี้นะครับคือความทุย แล้วก็ส่วนด้านบนนะครับ เรามาสร้างฉาก เรามาวางมุม แล้วเราก็มาวางองศานะครับเพื่อให้ทรงและรูปแบบนะครับให้มันมีความ smooth ให้มีความกลมกลืนกันนะครับในลักษณะต่างๆของทรงครับ เราพอเสร็จแล้วนะครับเราก็มา ดึงแล้วก็เช็ค point ต่อไป หรือจุดต่อไปนะครับตามที่เราวางกรอบไว้หรือวางลายนะครับลายและแนวนะครับก็จะออกมาเขาเรียกว่าให้ smooth หรือให้มีความสมดุล หรือให้มีความกลมกลืนตาม โครงสร้างตามรูปแบบ นะครับแล้วก็ตาม body แล้วก็ตามทรงตามที่ เราต้องการนะครับ ครับพอเสร็จแล้วนะครับนะอย่าลืมนะครับนะ ส่งรูปแบบ ลายและก็แนวนะครับ เรา นะครับต้องการที่ให้มันมีความกลมกลืนและมีความ smooth กัน พอเสร็จแล้วนะครับฮะ ออกมาเป็นไงบ้างครับนะ ทรงผมที่เราตัดนะครับทรงผมที่เราไล่ออกมาปลายผมนะครับ ที่เราตัดออกมาด้วยความ smooth มีความกลมกลืนแล้วก็มีลายแล้วก็มีแนวตามที่ เราวางโครงสร้างตามที่เราวางหลัก และตามที่เราวางเทคนิคนะครับ เดี๋ยวมาดูเทคนิคของการเช็ค เทคนิคที่นี้นะครับ เราจะวาง point เราจะวางจุดไว้ลักษณะของกึ่งกลาง การดึงองศาการตั้งฉากกึ่งกลางคือต้องการให้ผมสองข้างมีน้ำหนักเท่ากัน อย่าเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งโครงสร้างสรีระเขาเป็นส่วนโค้ง เวลาเราตัดนะครับ เราควรจะต้องเน้นเป็นของความส่วนโค้งการตัดส่วนโค้งเพราะเราต้องการให้เข้ากับ body ให้เข้ากับรูปลักษณ์ให้เข้ากับรูปทรง นะครับให้เข้ากับรูปแบบและให้เข้ากับโครงสร้างนะครับ กับเทคนิคนะครับนะเป็นการทำงานที่ให้เพื่อนๆให้น้องๆและให้ช่างหลายๆคนนะครับ หรือน้องใหม่นะครับได้เรียนรู้ได้ศึกษา แล้วก็ได้พัฒนากันนะครับ เราก็เอาไปต่อยอดกันนะครับอย่าลืมนะครับนะการตัดผมไม่ได้เรื่องที่ยากนะครับ เพียงท่านนะครับเอาหาเพื่อนมา หาหูลูกตามานะครับ หรือนะครับฝึกฝนนะครับ ในระหว่างที่เราทำงานนะครับ ลองดูนะครับว่าหนึ่งอาจารย์ออสเขาเริ่ม จุดไหนนะครับ อย่างตรงนี้เราเริ่มด้านจรก่อนคำว่าเริ่มด้านจรก็คือวางพอยต์หรือวางกรอบของด้านจรให้เป็นลักษณะของบล็อกก่อนนะครับตอนที่สอง เรามีการดึงเรามีการยกองศา แล้วก็มีการวางลาย แล้วก็มีการวางแนวลักษณะทรง ออกมาให้ลักษณะของการตัดแล้วไล่ลักษณะของทรงออกมา หรือเป็นชั้นหรือเป็นลายหรือก็เป็นแนวให้ออกมาในตามโครงสร้างตามสรีระ ให้ตามรูปแบบ แล้วก็ตามลักษณะเกณฑ์นะครับ ให้ออกมาให้มองได้สวยงามครับ แค่นี้ก็คือเป็นเทคนิค แค่นี้ก็คือเป็นการทำงานครับ อันนี้ก็คือเป็นสไตล์เรานะครับ KPO by อาร์นี่ครับ เพื่อนๆน้องๆ แล้วก็ช่างเราสามารถจะเรียนรู้ เราสามารถจะไขว่คว้า แล้วเราก็สามารถจะหาวิชาที่ของการทำงาน ครับพอเสร็จแล้วเรามาดูโครงสร้างของด้านหลัง หรือการเช็คของด้านหลังนะครับโครงสร้างไม่ใช่เป็นเส้นตรงเป็นส่วนโค้งเวลาเราจะตัด เราต้องดึง เราต้องโน้ม เราต้องไล่นะครับ เราต้องวางลายวางแนวตามโครงสร้างตามสรีระ แล้วก็ตามรูปแบบแล้วก็ตามเกณฑ์นะครับ ตามที่เราวางกรอบเอาไว้นะครับ ว่าส่วนของด้านข้าง ลักษณะอย่างไรนะครับ ส่วนด้านหลัง ลักษณะอย่างไรนะครับ ส่วนด้านตีนผม หรือด้านท้ายทอยลักษณะอย่างไรนะครับแค่นี้ก็เป็นนั้นว่าเทคนิค แค่นี้ก็เป็นลักษณะการทำงาน นะครับแค่นี้ก็คือเป็นการลักษณะ ครับการลักษณะของการแบ่งและลักษณะของการซอยนะครับ ในสไตล์ของนะครับ KTO by Academy ครับอาจารย์ข้างๆยังหนาไปไหมครับหรือว่ายังไง อาจารย์ลองดู
หนาพี่นิดนึง
หนาไปนะสองข้างนะ
ข้างหลัง
ข้างหลัง
หางไม่ยาวนะคะ
ไม่ยาวครับ
อีกนิดนึงมันเดี๋ยวมันจะชี้
จะ เอาข้างๆนะอาจารย์นะ
ข้างข้าง ข้าง ข้างตัดหนาไม่
ครับเสร็จแล้วนะครับลูกค้าเขาต้องการอย่างนี้ครับนะ ให้ต้องการที่ผมไล่ออกมานะครับเราก็ดึง ลักษณะเก็บรอยผม ครับเก็บปลายผม นะครับให้ปลายผมแล้วก็ตรง ให้ลายแล้วก็แนวตามที่ นะครับตามที่เขาเรียกว่าโครงสร้างเป็นหลักเลยนะครับ ปัญหาจากอีกหลักก็คือนะครับเวลาเขาหวีปัดไป ถ้าเป็นหนาเป็นก้อนนะครับจะหวีแล้วทำงานได้ลำบากนะครับ ส่วนนะครับแต่ถ้า มันมีความ smooth มีความกลมกลืนออกไปแล้วเขาสามารถจะหวีและจัดทรงได้ตามที่เขา เรียกอะไรนะจินตนาการนะครับนะบางคนต้องการที่จะหวีปัดแล้วก็ไล่ๆลักษณะ เหมือนกระตุกทัดหูนะครับนะ หลายๆคนที่ชอบไลฟ์สไตล์อย่างนี้นะครับก็ลองทำดูนะครับเพื่อนๆนะครับนะ ลองทำดูนะครับแนวผมนะครับการศึกษาการเรียนรู้ก็ลองทำดู ลองฟ้าอาจารย์ลองดูข้างนี้สิครับ
โอเคแล้วค่ะ
เนาะ
อันนี้ก็โอเคแล้วอันนี้มันจะขึ้นแต่ข้าง
นะ นะ
ได้นะ
แล้วก็มาส่วนนี้นิดนึง
ใช่
ตอนนี้
ข้างหน้านิดเดียวหน้าตายาวมันหยิกมันหยิก
จากข้างหน้าอีกนิดนึงครับ ข้างหน้าแล้วก็ด้านข้างอีกนิดนึง
ใช่จะได้ไม่
ครับเสร็จแล้วนะครับผมมาเก็บโซนของส่วนหน้า นะครับดึงแล้วก็ layer โน้มออกมานะครับอย่างที่บอกว่าเส้นผมของหน้าเขาเป็น curve การเป็น curve ก็คือเป็นหยิกเป็นคลื่นเป็นลอนนะครับอยู่นะครับพอมันยาวมากนะครับมันเป็นลักษณะคล้ายๆก้นหอยหรือหดเข้าอยู่นะครับ เราก็ต้องมีการวาง point การ cutting การลักษณะ drill หรือเจาะลักษณะนี้เพื่อต้องการนะครับให้ point ให้จุดให้ลายและแนวลักษณะของที่เป็นก้นหอยหรือเป็น curve อยู่ ให้มันคลายออกมานะครับตรงนี้ก็คือเป็นเทคนิค อันนี้ก็คือเป็นการทำงานเลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นสไตล์เรานะครับ KTO ครับวันนี้อาจารย์ออสสอนตัดผม by KTO Academy ครับเพื่อนๆสามารถจะเข้าไปเรียนรู้ สามารถจะเข้าไปศึกษาสามารถจะเข้าไปหาวิชาทางช่อง YouTube นะครับอาจารย์ออสสอนตัดผม by KTO นะครับเราเรียนรู้เราเสริมสร้าง เราพัฒนานะครับ เราเทคนิค เราการทำงานนะครับ แล้วเราก็เอากันในรูปแบบนะครับในสไตล์เรานะครับ KTO by Academy นะครับดูไงบ้างครับอาจารย์
โอเคได้แล้วค่ะ
ข้างหน้า
พอดีนะ
นะผมตอบตรงนี้นิดนึง
ตรงกลาง
เดี๋ยวมันเชื่อมกันเพราะว่าที่ตัดข้างนั้นแล้ว
จะให้มัน
เราข้างนี้ไปตัด <laughs> มันจะเป็นตอนมันจะไม่ smooth
เดี๋ยวมันจะไม่จบ มาใช่ใช่เวลาได้
ครับเวลาไล่ผมนี่มันต้องยอมรับความจริงว่าเราต้องให้มันเขาเรียกว่ากลมกลืนกันเหมือนที่ผมวางอย่างนี้ถ้าวางมันต้องวางให้มีน้ำหนักสองข้างถ้าความเอียงข้างก็ลงไปนะครับอันนี้ก็เลยเป็นเทคนิคของการตัด หรือการทำงานในสไตล์เรา KTO Academy โดยการใช้เขาเรียกว่าเทคนิคของ Automatic Cut คือการเริ่มการแนวตามลักษณะโครงสร้างตามสรีระและก็ตามรูปแบบ แล้วก็ตามสไตล์นะครับ แล้วก็ตามแนวลักษณะของทรงที่เรากำหนดออกมาเดี๋ยวเราเป่าเราได้ดูนะครับนะ เราให้ออนหรือว่าผมได้
ใส่ได้เลยค่ะ
นะ
ใส่ก็ตัดได้นะ
นะครับ
ใส่นี่ได้นะคะเอา
ได้ครับนะ ครับพอเสร็จแล้วเรามาดูเทคนิคของการดราย การดรายในที่นี้หรือการจัดเซตในทรงลักษณะแบบนี้ เราเริ่มตั้งแต่การตัดไดด้านหลังก่อนนะครับ พอไดด้านหลังนะครับ เราต้องการให้สีละ ให้ศีรษะก็คือนะครับ เราเน้นนะครับถึงการได หรือการเป่า หรือการจัดเซต หรือการออกแบบหรือการจัดทรง นะครับในสไตล์เรานะครับ KTO Academy หนาไปไหมอาจารย์พอดีไหม ถ้าหนาไปอาจารย์บอกได้นะเดี๋ยวจะอาจารย์ดู
ก็มีแต่จะหนาแล้ว
อีกนิดใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวก่อนก็ได้ค่ะ
อีกนิดเดี๋ยวก็เก็บเดี๋ยวได้เสร็จแล้ว
เดี๋ยวได้ก่อน มันจะเลยหนาไป
ครับก็เป็นนั้นว่านะครับวันนี้เราเทคนิค ของการตัดผมเราเอาเทคนิคของการดวาย เราเทคนิคของการจัดเซต นะครับเอาเทคนิคของการทำทรงนะครับ ในลักษณะของบ๊อบ วันนี้นะครับคือเป็นบ๊อบซอยหรือเป็นบ๊อบไล่ คำว่าบ๊อบซอยในที่นี้ความหมายของผมคือผมสร้างรูปกรอบของการเป็นสี่เหลี่ยมก่อนนะครับคือการสร้างบ๊อบ พอเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาซอยหรือมาไล่ลักษณะของเส้นผมอีกทีหนึ่ง เลยเป็นที่มาที่ไปของการตัดบ๊อบซอยหรือบ๊อบไล่นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะครับที่สละ และเสียเวลานะครับมาเป็นแบบให้ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ช่างเสริมสวยทุกท่านนะครับที่ยังรับชมแล้วก็ยังติดตามกันอยู่นะครับ วันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทีมงานนะครับ KTO Academy ที่เอาเชื้อสถานที่ ในการถ่ายทำ และการนะครับการถ่ายแบบแล้วก็ลักษณะของการออกแบบรูปทรงของทรง วันนี้ผมต้องขอขอบคุณ ทีมงานอาจารย์ใหญ่นะครับสอนตัดผม นะครับ อาจารย์ใหญ่สอนตัดผมนะครับนะฮะในสไตล์ของนะครับ ของอาจารย์ใหญ่นะครับนะฮะที่นะครับโอหน้าที่2นะครับนะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์โอนะครับสอนตัดผมชาย ในสไตล์นะครับ ในสไตล์ผมชายและในสไตล์วินเทจและในสไตล์แนวของผมชายนะครับนะหลายๆคนได้ศึกษาหลายๆคนได้เรียนรู้ หลายๆคนได้พัฒนาใช่ไหมครับ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้ว กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นรูปหัวใจ เพื่อนะครับเอาเทคนิคการทำงาน เอาความรู้ในสไตล์เรานะครับไปเผยแพร่ไปแชร์นะครับ อาจารย์ใหญ่สอนตัดผมกำเนิดซาลอนนะครับทางช่อง YouTube นะครับ เสร็จแล้วนะครับนะเราก็จะจัดเซตจัดทรง ด้วยการใช้ตัวบำรุง ตัวอาหารผม โดยการใช้จัดทรงโดยนะครับโดยการใช้ตัวแฮร์เทค นะครับเป็นตัวเสริมเป็นตัวสร้าง เป็นตัวที่จัดทรงได้ผมหญิงและผมชาย แล้วก็เป็นลักษณะของ hair tech treatment อะโวคาโดเคราติน hair mask นะครับอันนี้ตัวบำรุงตัวอบไอ้น้ำตัวเซตทรงสำหรับผมแห้งผมเสียแล้วก็ผมแตกปลายนะครับอย่าลืมนะครับใช้แฮร์เทคใช้พัฒนานะครับ วันนี้ผมออสสมจิตจิตภักดี และทีมงาน KTO Academy เราขอขอบคุณทุกท่าน นะครับ วันนี้นะครับ ผมแล้วก็ทีมงานอาจารย์ใหญ่กำเนิดซาลอนสอนตัดผม ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เดินกันนะครับ วันนี้นะครับ อาจารย์โอสอนตัดผมชาย นะครับ ใน เพชรเกษม4นะครับ หรือ วัดสังฆตานะครับใครอยากจะเรียนตัดผมชายก็เชิญที่อาจารย์โอ สอนตัดผมชายนะครับ ในสไตล์นะครับเกโจกาเดมี่ครับหลายๆคนศึกษาหลายๆคนเรียนรู้ หลายๆคนก็พัฒนาหลายๆคนก็ไขว่คว้าเอาเทคนิคของการทำงานครับเอาเทคนิคของการเสริมสร้าง เอาเทคนิคของการเรียนรู้ ในสไตล์เรานะครับเกโจกาเดมี่ครับวันนี้ผม และอาจารย์ ก็ได้กล่าวคำว่า สวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับอ่ะตากล้องซ้ายเข้ามาเลยนะครับนะ ให้ดูแล้วก็ให้ชม แล้วก็เห็นเทคนิค เห็นการทำงานนะครับ แล้วก็ให้เห็นทรงนะครับ ออกมาลักษณะของทรงที่สวยงามครับ อย่าลืมนะครับ เราทีมงาน KTO Academy เราหวังว่านะครับ ความรู้ที่แบ่งปัน ความรู้ที่แชร์ ความรู้ที่ให้กันไม่มากก็น้อยคงเป็นประโยชน์นะครับ วันนี้ก็พบกันแค่นี้ก่อน พบกันช็อตหน้านะครับ สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดรูปหัวใจ และตัวหนึ่งก็คือ TikTok ครับ